สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อ้าววันนี้เราจะมาทำอะไร
มักกะโรนีใส่ไข่สามใบ
มักโรนีหมูใส่ไข่สองใบ เอ้ยสามใบ อ่าโอเค เดี๋ยวอาคุงปรุงนะโอเคไหม จุดเตาก่อน อ่า เตาก่อนปักเลยนี่ อ้าวคือเครื่องปรุงก็มีเนย เนยแล้วก็กระเทียมมาใส่ไปก่อนเลย อ้าว คุงยืนหน่อยได้ไหม เนย เพื่อให้เราดูไหม เพื่อให้หอมใช่ไหม ใส่เนยเห็นไหมหอมยังอ่ะยืนก่อน หอมยัง อ่ะผักบุ้งผัด ใส่เนยนะ
เอาน้ำมันล่ะ
น้ำมันไม่ต้องใส่เลย
ทำไมอ่ะ
อ่ะใส่นิดเดียวอ่ะ ผักบุ้งใส่ได้ไหม
อุ้ยเอาออกหน่อย
นิดเดียวนิดเดียว ผักบุ้งใส่น้ำมันนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว อ่าโอเค หอมยังหอมไหมหอมเนยไหม
หอมแต่แต่แต่เนยไม่ยอมออก
แต่ว่า it's okay อ่ามานี่ก็ได้ เห็นไหม ให้เนยมันละลายก่อนใช่ไหม
มันเลยละลายมันจะเป็นสองส่วน
ใช่อ่ะอาคุณถือ ขาดไปไม่ได้อีกก็คือ อะไรรู้ไหม
แครอท
แครอทก็หอมอ่ะเอาคุณใส่ใส่ใส่หอมไปก่อนอ่ะใส่หอมไป อ่าหุยเริ่มเก่งแล้วเนี่ยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวคุณพ่อช่วย เอาใส่ไปหมดเลยแล้วกัน <laughs> โอเคไหม นี่อ่ะ
จะได้กินเยอะ
จะได้สุกไงผักจะได้สุกหมดทุกอย่าง อ่า อ่ะหอมย่าง อ่ะมาจับ หอมย่าง
หอมแล้ว
หอมแล้วเหรอ
ใช่
มามานี่เดี๋ยวจะสอนกระดกกระทะเอาจับ ใช้มือจับ นี่นี่ นี่เออ
เอ๊ะ วันนี้ใส่ไข่ที่ร้อนเลย
คุณพ่อลืมน้ำมา It's okay นะผัดให้สุกก่อนใช่ไหม ผัดให้สุกเลย แล้วก็เตรียมปรุง
แล้วเมื่อไหร่จะใส่ไข่ครับ
เดี๋ยวคุณเย่อ่ะปรุง ใส่ อันนี้คืออะไรรู้ไหม ซอสหอยนางรมอ่าโอเค
ซอสหอยนางรม
ภาษาอังกฤษว่า oyster
Oyster
oyster sauce อ่าโอเค อันนี้ฝาเขียวคือซอสปรุงรสจำไว้นะ ซอสปรุงรสไหนพูดดิ
ซอสปรุงรส
โอเคอ่ะใส่ไปสามหยด เบาๆสิ เออเออพอเดี๋ยวเค็ม
เอ้ยมือบิดไปแล้ว
เอาโอเคโอเค
เมื่อกี้มือบิด
เอาซอสใส่อันนี้อะไรชู
ผง
ชูอะไร
ชุบกะ
sugar yes
ทำจากไม้ไผ่
ทำจาก ทำจากอ้อย sugar เฮ้ยเริ่มหอมยังหอมยังเริ่มหอมยัง
โอ้ยอุ้ยดูได้กลิ่นขึ้นแล้ว
ไอ้
โคตร
หอมไหมล่ะ
ว้าวหอมจังเลย
หอมจะเอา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  คลุกกันคลุกกัน คลุกกัน
อุ้ย
เดี๋ยวคลุกกันคลุกกัน
พวกอะไร
คลุกก่อนเร็ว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 เอ้ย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 ไม่เอาอย่างนั้น ไม่เอาอย่างนั้น
ว้าหอมเลย
อ่าใส่ซอสมะเขือเทศไป บีบเลยบีบบีบใส่ เอออีก ใส่อีกใส่อีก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 ใส่อีกอีกอีกมาได้อ้าวเอามาใส่อย่างงี้อีกใส่อีก
เอายัง
บีบเลยใส่ว้า เออ ไม่ต้องไปกลัวลูก
หนูแค่หน้าตาดู
เออใส่ คนอนี่คนอ
โอ้โหโคตรหอม
ว่าหอมไหม ชอบไหม
ตอนนี้ให้อีก
ใส่นี่เลยมักโรนี โรนีเออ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 บี้ไปบี้ไป
สับสับไปใหญ่
สับกับใจใหญ่เลยเออ
ๆอือ
สับไก่ใจใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พ่อช่วยพ่อช่วย โอ้น่ากินไหมมันนี่ดิ เป็นไงมั่ง สังดมเนี่ย
หอมมากเลย
อ่ะเดี๋ยวทวน
ถ้าใครอยากลองกิน มาทำได้เลย
อ่ะเดี๋ยวทวนก่อน
มีทุกอย่าง
เมื่อกี้ อาคุงใส่อะไรไปบ้าง
ใส่มักกะโรนีใส่ซอสมะเขือเทศใส่แครอทใส่หอม
น่ากินไหม
น่ากิน
โคตรน่ากินเลยเอาวันนี้เอาผัด ผัดเบาๆช้าๆผัดช้าๆเบาๆเดี๋ยวพ่อจะใส่หมู หมูภาษาอังกฤษว่า พอพอพอ
พ่อ
พอ
จะบอกพ่อทำไม
<laughs>
ตกเลย
ปิดปากเลยนะอ่า
มักโรนีใส่หมู
เอาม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 าเดี๋ยวช่วยโอ้โห
ขนมคะ
ถามทำมักโรนีไม่ยากเลยใช่ไหม โคตรง่ายเลย เดี๋ยวเราก็
มักโรนีใส่ไข่
ปรุงอีกที อ่าเดี๋ยวใส่ไข่นะใส่ไข่ดูดิว่า ปรุงจะใส่ปรุงใส่ไข่ไหม หอมไหม
หอม
ลองลองดมดูดิหอมไหม
ขวด
อ่าใส่พริกไทย พริกไทยขาว
ให้หนูให้หนูอันนึงไม่ต้องใส่
เออ กระดกกระดกกระดกใส่เยอะยิ่งเยอะยิ่งอร่อย อ่าเอาใส่อีก ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
นี่วิธีการเราต้อง
เอาเต้นด้วยเต้นด้วย เอออ้าว เอาซีอิ๊วขาวใส่ไปอีก ซีอิ๊วขาว ไอ้อย่างงี้เออวิธีการใส่แต่อย่างงี้เออ
เอาได้เอา
ปรุงมั่ว หอมไหม
หอมเกิน
แต่ว่าพอว่าสียังไม่สวย เอาใส่ไปอีก เอาเต้นด้วยเต้นด้วยดึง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  เออเออเออ พอแล้วเออ โอเค อ่ะพัด ให้พ่อตอกไข่ไหม
เดี๋ยวหนูก็ช่วยตอบ
ให้พ่อตอกเอง อ่ะ
ว้าว
ทำเป็นปะอ่ะ
ให้หนูทำเองบ้าง
อ่ะทำ เอาตอกตรงนี้ตอกตอกตรงนี้เฮ้ยอ้าวไอ้จ่อย อย่าไปกินอย่าไปกินช่างมัน ช่างมัน อย่าเช็ดมั่วดิลูก ไม่เช็ดไม่เช็ด เดี๋ยวพ่อพี่เช็ด อ่ามาอ้าวเอาพุงใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไปนะเอออ้าว <laughs> โอ้ ที่มั่ว อ่ะ มักกะโรนีอ้าวโอเคอ้าวไป
มักกะโรนีใส่ไข่มาแล้
เออเอาคุณเล่นมักกะโรนีใส่ไข่กี่ใบ
ว
How many egg we put it
สามใบ
สามใบโอเค
เดี๋ยวว่าเสร็จแล้วไปโยนทิ้ง เออเออ สวยสวยสวย
มาจับมาพอสอนกระดก กระดกกระดกกระเด็กกระเด็กอ่ะ
ปะปะเออ
หอมไหม เราต้องชิม เราต้องชิมเนี่ยโคตรหอมบอกเลย
โคตรเลย เฮ้ยขอขอไปอยู่ข้างนอก
บอกแล้ว
จะไปจะหยัดตุ๊กตู่อร่อย
อ้าวไหนบอกบอก เพื่อนๆดิบอกพี่ๆดิว่า ทำง่ายไหม ทำง่าย
ทำง่ายมากเลย
อ้าวโอเคทำง่ายมาก
โอเคมีไข่สองใบถ้าใครมีไข่สามใบแล้วมีมักโรนีมีหมูมีแครอท นี่มือ
อ่ะเดี๋ยวชิมอาคุงชิม
หอม และมี sugar cane เอ้ยอร่อยไหม อร่อยนะ
ใส่นี่อีก อ่าใส่ไป เอาเต้นด้วยดึงเด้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  เออเออเอาอีกใส่อีก ว้า
พี่เป็นขี้
เฮ้ย พี่ได้ไงอ่ะพูดพี่ได้ไง
เออไม่รู้เลย
อ่ะมานี่มานี่มานี่เอามาชิม เสร็จแล้วล่ะ
ชิมชิมชิม ต้องบอกกัน
โหเหม็นปาก
อืม
ไง อร่อยไหม เย้ อืม
อะไรอ่ะ
โอเคจบอ้าว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ